ณ ป่าใหญ่ที่เงียบสงบยามค่ำคืน มีเสียงลมกระทบใบไม้ดังซ่าซึ่งทำให้บรรยากาศดูแฝงไปด้วยความลึกลับ ในความมืดของป่าที่ไม่มีแสงไฟ มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้ที่ทับซ้อนกันเป็นเงาทอดทับลงบนผืนดิน ยามดึกสงัดนี้ เด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่า ต้น ได้เดินหลงเข้าไปในป่าใหญ่โดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะเขาต้องการหาทางลัดกลับบ้านหลังจากไปเยี่ยมเพื่อนบ้านในอีกหมู่บ้านหนึ่ง เขาคิดว่าถ้าเดินตัดป่าใหญ่ไปก็จะประหยัดเวลาได้มากขึ้น แต่เมื่อลึกเข้าไป เขากลับพบว่าทางที่เคยคิดว่าเป็นทางลัดนั้นก็กลับซับซ้อนและยากกว่าที่จะเดินต่อไป เสียงของใบไม้เสียดสีกับลมทำให้ต้นรู้สึกหวั่นใจขึ้นมา เขารู้สึกเหมือนว่ามีใครหรือบางสิ่งบางอย่างจ้องมองมาที่เขา เขาพยายามหันกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นสิ่งใดนอกจากเงามืดที่ปกคลุมไปทั่วทุกที่ เขาตัดสินใจที่จะเดินต่อไปเพื่อหาทางออกจากป่า ทว่าเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนกับว่ามีใครกำลังพูดอยู่ใกล้ๆ ก็เริ่มดังขึ้นในหูของเขา ต้นหยุดเดินและหันไปมอง แต่ก็ยังไม่พบใคร เขาเริ่มรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆ ที่อยู่ใกล้กับต้นคอของเขา แต่เมื่อต้นหันกลับไปมองก็ยังคงไม่พบสิ่งใด มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า ต้นตะโกนถามด้วยเสียงสั่นเทา แต่คำตอบที่ได้รับกลับเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ ที่แว่วมาในอากาศ เหมือนจะมาจากทุกทิศทุกทาง ต้นรู้สึกถึงความกลัวที่เข้ามาครอบงำ เขาตัดสินใจวิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต หวังเพียงที่จะหาทางออกจากป่าที่ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุดนี้ ในขณะที่วิ่งอยู่นั้น เขาสะดุดกับรากไม้ใหญ่และล้มลงกับพื้น เขาเงยหน้าขึ้นและพบว่ามีเงาร่างสูงยืนอยู่ตรงหน้า ร่างนั้นดูคล้ายมนุษย์ แต่มีดวงตาสีแดงเรืองแสงในความมืด เงาร่างนั้นก้มลงมาจ้องต้น และพูดด้วยเสียงทุ้มที่เต็มไปด้วยความเย็นชา เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ต้นพยายามจะลุกขึ้นและวิ่งหนี แต่ขาของเขากลับไม่ยอมขยับ เขารู้สึกเหมือนว่าถูกตรึงไว้กับพื้นดิน เงาร่างนั้นยื่นมือมาจับที่ไหล่ของเขา ความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของต้น เขารู้สึกถึงความกลัวที่ไม่เคยพบมาก่อน ในที่สุด ต้นก็ได้ยินเสียงร้องเรียกชื่อของเขาจากไกลๆเป็นเสียงของแม่ที่ตามหาต้นอยู่ เขาหันไปมองตามเสียง และเมื่อหันกลับมามองเงาร่างนั้น มันก็หายไปแล้ว ต้นรีบลุกขึ้นและวิ่งไปตามเสียงของแม่ จนในที่สุดเขาก็ออกมาจากป่าใหญ่ได้สำเร็จ เมื่อเขาหันกลับไปมองป่าใหญ่ที่เขาเพิ่งวิ่งออกมา ก็พบว่ามันกลับเงียบสงบเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยของเงาร่างนั้นอีกแล้ว แต่ต้นรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างในป่าที่น่ากลัวและลึกลับที่ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยว เขาสาบานกับตัวเองว่าจะไม่เดินเข้ามาในป่าใหญ่นี้อีกเลย